สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดออมสินปล่อยกู้รายละหมื่นเฟสแรก 6 จังหวัดสีแดงเข้มนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่ครม.มีมติมาตรการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบรอบ 3 โดยรัฐบาลได้มอบหมายธนาคารออมสินเป็นผู้จัดทำมาตรการที่สามารถดำเนินการได้ทันทีด้วยมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิดวงเงินรวม 10,000 ล้านบาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดรายได้อันเนื่องมาจากมาตรการป้องกันและควบคุมที่เข้มข้นขึ้นโดยผู้มีสิทธิ์ขอสินเชื่อนี้ได้แก่ผู้ประกอบอาชีพอิสระผู้ประกอบการรายย่อยรวมทั้งผู้ที่มีรายได้ประจำของหน่วยงานเอกชนที่ได้รับผลกระทบไม่รวมผู้มีรายได้ประจำจากภาครัฐและรัฐวิสาหกิจมีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีขึ้นไปสำหรับวงเงินสินเชื่อกำหนดให้รายละไม่เกิน 10,000 บาทอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือนไม่ต้องมีหลักประกันการกู้ระยะเวลากู้ไม่เกิน 3 ปีปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 6 งวดแรกสำหรับในระยะแรกของโครงการเพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันจึงเริ่มให้บริการแก่ลูกค้าที่ธนาคารที่เปิดใช้แอป MyMo อยู่แล้วก่อนวันที่ 1 พฤษภาคมซึ่งมีจำนวนมากกว่า 9 ล้านคนโดยเริ่มจากลูกค้าที่ได้รับผลกระทบที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม 6 จังหวัดคือกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีชลบุรีสมุทรปราการและเชียงใหม่สามารถยื่นกู้ได้ทางแอป MyMo ในวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปหลังจากนั้นในระยะต่อไปจึงขยายให้บริการลูกค้าในทุกพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งจะเริ่มในวันที่ 20 พฤษภาคมเป็นต้นไปตามด้วยลูกค้ากลุ่มอื่นที่ไม่มีแอป MyMo กำหนดสิ้นสุดระยะเวลาโครงการวันที่ 31 ธันวาคม 2564 หรือจนกว่าจะครบจำนวนวงเงินในโครงการทางนี้ขอแจ้งย้ำว่าธนาคารให้บริการทางการเงินรูปแบบดิจิทัลทางแอป MyMo เท่านั้นจึงขอแจ้งเตือนโปรดระมัดระวังอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพที่แอบอ้างชื่อและโลโก้ธนาคารออมสินติดต่อประชาชนด้วยช่องทางอื่นเช่น LINE หรือแอปพลิเคชันที่ไม่ใช่ MyMo โปรดใช้ความระมัดระวังพิจารณาตรวจสอบจากธนาคารออมสินก่อนทุกครั้งโดยสามารถติดต่อธนาคารได้ที่ call center ที่ 1115 และที่ Facebook GSB Society ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ